พูดถึงคนเดือนหมื่นสี่พูดถึงการต่อคิวบัตรอีออนมึงไม่เคยจนมาก่อนเหรอ จากไอเหตุการณ์ทั้งหมด แป๊บหนึ่งมึงก็ไปคลิปสร้างโรงเรียนคลิปช่วยคนจนกูว่าสามวันเต็มที่มึงก็ไปสร้างภาพต่อ ในที่สุดก็ได้สัมภาษณ์กับแกขอบคุณนะแม้จะต้องมาสัมภาษณ์ที่ช่องแกเนี่ยฉันก็จะยอมมาสัมภาษณ์เพราะครั้งหนึ่งอ่ะฉันจำเสมอว่างานศพย่าฉันแกก็มาช่วยแล้วก็ในระหว่างที่เธอพลิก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 ขึ้นสูงสุดอ่ะจนกูพูดกับทุกคนว่าว่า คอยดูนะมึงยิ่งขึ้นสูงมึงจะเหลิงแล้วมึงจะตกในระหว่างที่มึงขึ้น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 อ่ะอีดอกขึ้นไปลูกขึ้นให้สุดขึ้นให้เหนื่อยขึ้นให้จบ
อืม อืม อืม
แล้วกลับมาทบทวนเขาเรียกว่าช่วงอะไรมึงรู้ไหมช่วงสะดุ้งไฟ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
อีดอกถ้าภาษาชาวบ้านคือตื่นหมอยแต่นั่นคือเราเด็กๆแล้วมึงเข้าใจกูป่ะถ้าเด็กๆกูจะบอกมึงตื่นหมอย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่วันนี้โอเคมึงสะดุ้งให้เต็มที่เพราะกูก็เคยเป็นดูปากหมาด่าคนไปวิจารณ์คนนู้นคนนี้ ทัวร์ก็ลงบ่อยแกแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่กล้าทำคืออะไรรู้ไหม การเปรียบเทียบคนหรือสิ่งที่แกทำอยู่วันนี้ฉันอยากจะฟังจากปากแกเว้ยว่าสมองมึงนี่
อืม
วันนั้นมึงคิดอะไร พูดถึงคนเดือนวันเดือนหมื่นสี่ พูดถึงการต่อคิวบัตรอีออนมึงไม่เคยจนมาก่อนเหรอมึงไปพูดกันอย่างนั้นมึงมึงคิดอะไรมึงไปพูดอย่างนั้นก่อน
อืม หนูพูดเลยนะ
เออ
หนูมีวิธีรับมือกับคนที่ พูดดีเวลาคนที่พูดดีกับหนูอุดหนุนหนูจะเรียกว่าเพื่อนรักพี่ต้องเคยดูไหมแต่ถ้า
เออ
ใครที่พูดจาไม่ดีหนูมีวิธีการรับมือแบบตาต่อตาฟันต่อฟันสมมติว่านั่นมันชื่อ เอ ใช่ไหม
อืม
อีเอ มึงนะดูถูกกูนะโอ้ยคนดูน้อยจังสงสัยตกต่ำ
แสดงว่าหล่อนน่ะอ่านทุกคอมเมนต์โดยปกติฉันเห็นอยู่แล้วเพราะ
เห็น เห็น
เสียมาเสียกลับอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แกกำลังจะเสียคอมเมนต์นั้นกลับ
ใช่
ถูกต้องป่ะ
ถูกต้อง
หนูกำลังพูดถึงคนคนเดียว
ค่ะแต่อีหลายหมื่นคนอีแสนคนนั่งฟังอยู่ด้วย บางคนเขาก็ มันโดนกระทบกูเนี่ยกระทบกูแล้วเนี่ยกระทบกูแล้วเนี่ยพิมแค่จะบอกตอนนี้นะที่มีโอกาสได้พูดนะ พิมไม่มีเจตนาจะด่าว่าใครแต่พิมผิดอย่างเดียวขอโทษนะพี่
อืม
ผิดอย่างเดียวคือไม่ได้เอ่ยชื่อมันไม่ได้บอกว่ามึงอย่าด่ากูนะอีเอมึงห้ามด่ากูนะอีเอมึงผ่อนอีออนนะอีเอมึงกินมาม่านะอีเอ
อืม ก็เลยเป็นภาพรวม
ก็เลยกลายเป็นแบบนั้นแต่เจตนาเราไม่ใช่ว่าจะว่าเขาทำไมเรา
ก็ใช่ไง
หนูไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่แล้ว
หล่อนกำลังจะบอกว่าหล่อนไม่ได้ไปดูถูกเขา
หนูไม่ได้ไปดูถูกใครเขาเลยหนูพูดกับอีนั่นคนเดียว
ฉันก็ว่าเออมันก็ไม่น่าจะใช่อันนี้พูดแบบไม่ได้เข้าข้าง
แต่เราโดนซึ่งคนในไลฟ์ตอนนั้นน่ะห้าหมื่นคนน่ะเข้าใจ แต่คนที่เขาไม่ได้ดูอ่ะ ข่าวอ่ะตัดไปแต่ผลไงเหตุไม่ได้ตัดไง
ตัดเป็นอืม
ก็ถึงพิมพ์ถึงบอกว่าด่ากูได้อ่ะด่ามาเลยถ้ากูไม่ได้ยินไม่เป็นไรแต่ถ้ากูได้ยินกูด่ากลับนะแล้วมึงรับให้ได้นะแล้วเวลาเล่าเรื่องน่ะเล่าตั้งแต่ต้นนะเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านสามวิอ่านอีพิมพ์พี่อ่ะจบ ออก
ก็ใช่ไง
ใครมาด่าแม่แม่ยอมเหรอ
ฉันไม่ยอม
อ่ะ
แต่ขณะเดียวกันเขาบอกอ่ะวันหนึ่งมึงเคยมีคนดูเป็นแสนๆฉันเห็นฉันนั่งดูแก
อืม อืม อ่ะ
ฉันซื้อของแกเว้ยฉันก็แบบเฮ้ยมันสนุกดีนะคนดูเป็นแสนๆวันหนึ่งคนดูแม่งเหลือหมื่นกว่าคน
ค่ะ อืม
กูถามจริงเพราะว่ามึงเสียเซลล์มึงจิตตกมึงรับไม่ได้บอกว่ากับคำว่าคนดูไลฟ์น้อยมึงตกต่ำพิมรี่พายตกต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตหนูเนี่ย ตกต่ำที่สุดคือการเดินขายของตามตลาดนัดเดินขายของตามตอกตามซอกตามซอยชีวิตหนูเกิดมาแล้วตกต่ำเลย
อืม
ชีวิตหนูเพิ่งมาขึ้นมาสามปีนี้เอง อย่ามาพูดว่าหนูตกต่ำเพราะมึงอะไม่เคยรู้เลยว่ากูเนี่ยจนมาขนาดไหน กูตกต่ำมาตั้งแต่เกิดแล้ว และพิมพ์ก็ไม่อนุญาตให้ใครมาชี้หน้าบอกหรือมาคอมเมนต์หรือจะเขียนอะไรก็ได้ว่าพิมพ์ตกต่ำพิมพ์ไม่ยอม
หล่อนเหลิงขึ้นป่ะเอาจริงๆที่ผ่านมาเอาตรงๆนะฉันว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ดูของหล่อน
หนูไม่เหลิงหนูไม่เคยเหลิงพิมรี่พายเป็นคนเดิมพิมรี่พายดังเพราะความมั่น อีที่โดนด่าทุกวันนี้นะ ก็เพราะว่าเป็นปากเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
ถ้านะมันนั่งพับเพียบนะแล้วมันนั่งพูดวิชาการนะแล้วมันนั่งพูดอ่านหนังสือเยอะๆหน่อยนะและมีที่ปรึกษาดีๆนะและพูดอัดวิชาการนะอัดพวกแบบและหานางแบบหานายแบบหาดารามาทำพรีเซนเตอร์ตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์นะอ่าแล้วยืนเท้าเอวอยู่ข้างหลังนะแล้วดารายืนขนาบนะถือผลิตภัณฑ์มันหนูทำไม่ได้
อ่า เออ
แต่หนูเนี่ยเป็นคนเดิมยังพูดจายังผิดพลาดยังพังอะไรไปพูดไม่รู้อีโหน่อีเหน่พูดไม่รู้สถานการณ์พูดไม่รู้เรื่องราวพูดแม่งไปเรื่อยจนโดนด่าถามว่าหนูเป็นเหมือนเดิมไหม
เออบางคนบอกหล่อนเครียดสะสม
แต่หยุดยอมรับว่าหนูเครียดจริงแม่หนูไม่โกหก วันหนึ่งหนูเครียดหนูก็เครียดหนูบอกลูกค้าเลยนะเพื่อน พูดวันนี้สุดมากเลยเครียดมากแล้วก็ขายกันต่อไปเนาะวันนั้นจะเป็นไงแล้วแต่หนูจะรู้สึก จะมาบอกว่า วันนี้หนูเครียดๆนะคะกูไม่ใช่รายการทีวีค่ะ
เออก็จริงว่ะ
จะมาให้กูคีปลุกเหมือนรายการมันไม่ใช่
เออ
แล้วแต่วันของหนู
ว่ากูจะไหวไหม
เออรู้สึกอะไรหนูก็พูดอย่างนั้นยุคนี้นะ ไม่เครียดไปหาหมอ
ก็จริง
เงินหายาก หุ้นตกคริปตงคริปโตพังพินาศของต้องจ่ายข้าวยากหมากแพงต้องจัดการปัญหาให้ได้อีกยี่สิบปัญหาภายในหนึ่งวันให้ได้เนาะ
อืม ลูกน้องแกกี่คนทั้งหมด
สามพัน
โอ้ ของกูยี่สิบกูก็จะตายอยู่แล้ว
สามพันแม่ สามพันต้องมีงานทุกวันถ้าไม่มีงานเข้าเนื้อ ต้องบริหารกำไรให้ได้หนูเครียดแหละถูกต้องแล้วแม่
หล่อนจะต้องทำงานเพราะมันมีลูกน้องอยู่ สามพัน ชีวิต
บีบ
ก็ยอมรับว่าเครียดเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีมันมีผลอยู่แล้วยอดมันตกมหาศาลอยู่แล้ว
มันเป็นปัญหามันเป็น ทุกคนเป็นเขาเรียกว่าสภาวะของไตรมาสแรก
อืมอืม
ไตรมาสแรกคือสามเดือนแรก
อืม
มันจะเงียบ
ทุกคนเป็นใช่
เราต้องยอมรับว่าเราได้รับผลกระทบ
มึงถามจริงคนไทยใครไม่เครียดแค่ไปซื้อหมูซื้อมะนาวในครอบครัวซื้อไข่ก็แพงแล้วน้ำมันก็แพงแล้วสองลิตรจะเกือบร้อย
ของอ่ะ สามโกดังสี่โกดังอ่ะถ้าพี่มดไปเห็นนะสุดลูกหูลูกตาหนูขายอยู่คนเดียวอ่ะ
เออว่ะ
ของหกสิบเจ็ดสิบล้านชิ้นหนูขายคนเดียวอ่ะคนเดียวนะแล้วไม่ให้หนูเครียดได้ยังไงมันก็เครียดปกติมันไม่แปลก เข้าใจไหม
เอาจริงเถอะพิมพ์เดี๋ยวเนี่ยแป๊บหนึ่งมึงก็ไปคลิปสร้างโรงเรียนคลิปช่วยคนจน เนี่ยสัมภาษณ์กูเสร็จกูว่าสามวันเต็มที่มึงก็ไปสร้างภาพต่ออีดอกสร้างภาพว่าเป็นคนดีต่อไปช่วยเหลือสังคมต่อ
พี่มด สามปีที่แล้วอ่ะ
อืม
พี่อ่านข่าวหนูเรื่องที่หนูไปทำไฟคลองเตย เรื่องที่หนูขึ้นไปดอยไปทำโซลาร์เซลล์ถูกไหม
อืม
หนูทำมาตั้งแต่ไหนแล้ว แต่วันนี้หนูก็ยังทำอยู่ปกติแล้วแบบมีช่วงหลังโดนด่ามั่งแล้วก็เอาเรื่องเก่ามาโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้มาโยงหนูรู้สึกว่าบางทีก็ไม่แฟร์นะ มาเขียนในคอมเมนต์ว่า อุ้ยโดนด่าครั้งนี้ประกอบโซลาร์เซลล์รอแล้วมั้ง หนูบอกเอ้า มันทำมาตั้งแต่สามปีแล้วสามปีจนถึงวันนี้หนูเคยพูดในไลฟ์ว่าหนูจะไม่หยุดทำ และบอกว่าหนูเนี่ยจะสร้างภาพกบที่ความผิดเสียหายแล้วมันกบกันยังไงอะหนูก็ไม่เข้าใจไอ้ผิดก็ส่วนผิดสิไอ้ส่วนทำก็นั่นก็ทำหนูก็ยังยืนยันอยู่จะทำต่อไงพิมรี่พายนี่เป็นสองร่างนะ ร่างหนึ่งนี่สู้สุดใจเลยนะ เลือดนักสู้อยู่เต็มรูปแบบนะ
อืม
สู้สุดใจแล้วไม่ยอมอีกฝั่งหนึ่งก็สู้เหมือนกันนะแต่สู้ที่จะอยากจะทำการเปลี่ยนแปลงอยากจะแบ่งปัน หนูจะบอกพี่ว่า หนูจะเป็นตัวร้ายนะ
อืม
ในสายตาคนหลายคนเลยนะตัวเหี้ยตัวเลวเลยนะ ใครจะว่าหนูร้ายก็ว่าไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูยังมีค่าอยู่กับคนแค่คนเดียวอะ หนูทำต่อหนูไม่สนใจ แล้วคนเราอะมันเดินมันก้าวอยู่ทุกวันอะมันไม่ผิดมั่งเลยเหรอ หนูทำเยอะหนูก็ผิดเยอะอะหนูทำคลินิกหนูขายของกินขายของใช้หนูพูดจาปากหมาหนูถ้าหนูดูแล้วหนูมีเหตุผลที่มันต้องขอโทษหนูก็ขอโทษ
อืม
การทำผิดถ้าขอโทษมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องปะวะ
เออก็จริงตัวมึงเองอะ เวลาจะขอโทษสักอย่างหนึ่งอะ มันมีความรู้สึกเหล่านี้บ้างไหม
หนูรู้สึกสำนึกทุกครั้งที่หนูยกมือไหว้ขอโทษ ร้านหนูอ่ะ มันใหญ่อ่ะคนเลื่อนผ่านเป็นล้านล้านคนน่ะ
อืม
แล้วหนูจะไปให้ถูกใจใครหมดได้ไงอ่ะแม่
เออกูฟังมึงก็แบบมันก็มีเหตุผลของมึงอะคำเดียวที่ที่มึงพูดก็ถูกแล้วเราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้หมด อีดอกกลายเป็นกูยิ่ง <laughs> กูจะบอกว่ากลับไปทำมาเนี่ยกูสัมภาษณ์ไปกูยิ่งอินกับมันมากกว่ากูจะกูจะด่ามันด้วยอ่ะ
ไม่เว้ยพี่มดหนูแค่รู้สึกว่า เราอ่ะเป็นคนที่รับปัญหาแบบเดียวกันปัญหาหุ้นปัญหาเงินเฟ้อปัญหาน้ำมันแพงปัญหามะนาวแพงปัญหาเนี่ยเงินได้เท่าเดิมแต่ของแม่งแพงอ่ะ
อืม
ปัญหาพวกนี้มันทำให้มันดำรงชีวิตยากมากอ่ะ ทุกคนเครียดเว้ย ภาวะอย่างนี้มันต้องให้กำลังใจกัน พิมรี่พายในวันนี้คนดูหมื่นเดียวเงินคนดูสักสามสิบคนมันก็บอกเฮ้ยพิมพ์เป็นกำลังใจให้นะ
อืม
ไม่ใช่มาซ้ำเติมกันแต่ต้องขออภัยจริงๆถ้ายกตัวอย่างอะไรแล้วมันสะเทือนใจอันนี้ขอโทษจริงๆทำไมหนูถึงรู้ว่า เงินเดือนหมื่นสี่ มันลำบาก ทำไมหนูถึงยกตัวอย่างคำว่าหมื่นสี่มันลำบากทำไมหนูถึงว่าทำไมยืนยืนผ่อนอีออนแล้วมันลำบาก ทำไมต้องแบกมามากขึ้น ไอ้พวกเนี้ย หนูผ่านมาหมดแล้ว อืม
ทบทวนดิ แค่วันเนี้ยสัมภาษณ์เนี้ย
แม่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันสมควรแล้ว สังคมขัดเกลาหนูให้เป็นหนูทุกวันนี้ พิมรี่พายปีหกสองที่เพิ่งใช้โทรศัพท์ขายของไม่ถูกต้อง
เออ
พูดคำด่าคำ
อืม
พูดจาฟังไม่ได้เลยทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปละ ปีหกสามปีหกสี่ปีหกห้าพิมรี่พายเปลี่ยนไปในทางที่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะสังคมแม่
กูก็เป็นกูเนี่ยเกิดมาจากด่าคนปากหมาปากเลวปากชั่วจนดังนะ แต่วันหนึ่งปุ๊บสังคมกำลังสอนกูว่า
สังคมสอนแม่
อ๋อ ใช่วันเนี้ยเมื่อไอ้ความสำเร็จเดิมๆของเราตอนนั้นที่เราด่าคนจนดังอ่ะ
ค่ะ
มันใช้ไม่ได้กับยุคนี้แล้วเว้ยมึงจะต้องเป็นอีพิมพ์คนใหม่ที่แบบว่าเข้าใจสังคมอ่ะอีดอกเหมือนวันเนี้ยคำพูดกับมึงบอกมึงด่าคนอยู่คนเดียวถูกต้องไหม
ถูก
แต่ปรากฏว่าคลิปวันเนี้ยพิมรี่พายกูเห็นมึงดังกว่าซุปเปอร์สตาร์อีกพิมรี่พายดูถูกคนดราม่าพิมรี่พายมึงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกอย่างมันก็เหมือนไปตอกย้ำคนแม้มึงบอกมึงด่าคนแค่คนเดียวนั่นคือความเข้าใจของมึง
หนูไม่ได้ตัดสินคน ตามจำนวนเงินที่มีหนูตัดสินคนตามความคิด แล้วก็คำพูดที่มันออกมา คนกลุ่มนี้ หนูช่วย คนกลุ่มนี้ต้องโดนด่า
ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว มึงจะไปต่อยังไงแล้วมึงจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น อีพีมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย กูว่าถ้าเป็นคนคนหนึ่งอะล้มไปแล้วแต่มึงอะสร้าง inspiration ในหลายๆคนนะ
ค่ะ
วันนี้โอ้โหแม่ค้าออนไลน์มันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ที่กูสัมภาษณ์มึงทั้งหมดเนี่ย กูมาในฐานะพี่มึง
ค่ะ
ที่กูแค่บอกว่ากูอยากจะเห็นมึงไปไกลกว่านี้วันหนึ่งกูอาจจะต้องพึ่งมึงก็ได้
ขอบคุณค่ะพี่
เหมือนว่ากูเป็นพี่มึงแล้วกันแล้วกูสอนมึงแล้วกัน
ค่ะสอนหน่อยอังั้นสอนมาหน่อย
สอนยังไงอีดอกตัวกูยังเอาไม่ค่อยจะรอดเลยอีห่าเวลาทัวร์กูลงกูว่าอีนี่กูนั่งหลบมุมอยู่ตรงนี้อีพิมพ์กูนั่งคุยกับพระพิฆเนศอยู่ตรงนี้ คนอื่นเขาจะว่าไงกูไม่รู้แล้วล่ะว่าที่กูสัมภาษณ์ไปเนี่ย คนก็จะเชื่อมึงป่ะ
ค่ะ
ตัดสินมันเอาเองแล้วกัน
อืม
แต่ยังไงกูก็พูดคำหนึ่งว่า อีนี่มึงเก่ง มึงเก่ง แต่มึงอย่าให้เก่งทำร้ายมึงนะ
จะเก็บคำนี้ไว้นะแม่ขอบคุณมากค่ะ
เออ